คลิปนี้ผมชวนพวกเรามาดูเรื่องโอกาส ระหว่างมุมมองของสองคนนี้ครับ คนแรกก็คือณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีแพทองธารปัจจุบันนี้ อีกคนหนึ่งข่าวว่าเคยอยู่ในฝั่งเสื้อแดงมาก่อนครับ ปัจจุบันเป็นรองโฆษกพรรคประชาชน คุณภัคมลหนุนอนันต์พูดถึงเรื่องโอกาสเหมือนกันครับ แต่เหมือนกับว่า ใช้ตรรกะหรือว่าอธิบายเรื่องโอกาสเป็นคนละทางเป็นคนละอย่างกันครับ คนแรกณัฐวุฒิ ใสยเกื้อบอกว่าอยากให้นายกทักษิณ ได้เจอกับโดนัลด์ทรัมป์ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีมายาวนาน ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องกำแพงภาษี อันนี้เป็นมุมมองของ ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อที่มองเรื่องโอกาสที่อดีตนายกทักษิณน่าจะได้ไปพบกับโดนัลด์ทรัมป์ แต่ คนในภาพทางขวามือนี้บอกว่าแล้วพี่ไม่เสียโอกาสที่ประเทศไทยมีแพทองธารเป็นนายกแต่ทำอะไรไม่ได้เลยหรือคะ เก็บอาการแล้วแสดงออกอย่างเชื่อมั่นในตัวนายกปัจจุบันมากกว่าพ่อท่านนายกหน่อยค่ะ อันนี้เป็นความคิดเห็นที่มาจากภัคมลหนุนอนันต์รองโฆษกพรรคประชาชน จะสรุปไปแล้วก็เหมือนกับว่าคนสองคนนี้พูดถึงเรื่องโอกาสเหมือนกัน แต่มองในเรื่องโอกาสแตกต่างกันครับ ใครพูดถึงเรื่องโอกาสมีเหตุมีผล ก็พิจารณาเอาจากข้อความของสองบุคคลนี้ก็แล้วกันนะครับ ใครใช้ตรรกะเรื่องโอกาสป่วย หรือว่าเป็นตรรกะพิลึกพิลึกก็พิจารณาตัดสินวินิจฉัยกันเอาเองครับหากอยากให้ผมมองว่าการใช้ตรรกะเรื่องโอกาสที่อธิบายเรื่องโอกาสที่ มันค่อนข้างจะพิลึกพิลึกอยู่ก็เพราะว่าความเห็นต่างทางการเมืองของ นักการเมืองทั้งสองท่านนี้แหละ มันก็เลยทำให้ตีความในลักษณะที่มันเข้ารกเข้าพงไปสักหน่อยครับ ที่บอกว่าเข้ารกเข้าพงก็เพราะว่ามันไม่มีเหตุผล มันไม่มีเหตุผลสมควรที่จะยกเรื่องโอกาสหรือว่าเอาเรื่องโอกาสมาฟาดฟันมาหักร้างกันในลักษณะนี้ครับ ส่วนใครจะให้น้ำหนักหรือว่ามีความเป็นเหตุเป็นผลในเรื่องโอกาสมากกว่ากัน ฝากไว้ให้พวกเราพิจารณาเองก็แล้วกันนะครับ ตัดสินเอาเอง